สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับ และนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำ Spiral Keyring และก็การวิ่งทัวร์ป่า Spiral Mountain เนาะ Spiral Keyring คือไอเทมชิ้นนี้ที่ทุกคนต้องทำอย่างแน่นอน ถ้าใครจะทำ Spiral Keyring นะครับ ก็ขอให้ผ่าน quest Spiral Mountain ยาวไปจนถึง Apocalymon จนได้ฉายาโลกใหม่ก่อนนะครับ จะได้ทำ Spiral Keyring ได้อย่างง่ายๆ สบายๆ เนาะ โอเคครับ เมื่อเราทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ Dad นะครับ มาคุยกับ นาโนมอน เลือกที่ผลิต Spiral Keyring เลือกที่เก็บ Keyring วงเล็บใช้วัตถุดิบ เราก็จะเจอกับที่เก็บ Spiral Keyring Level 1 นะครับ มันจะใช้ไอเทม 2 ชนิดในการแลก ได้แก่พลังแห่งการปกครองครับ พลังแห่งการปกครองนั้นจะได้ก็ต่อเมื่อเราตีมอนใน map Spiral Mountain ทั้งหมด map Spiral Mountain จะมีในส่วนของ ป่าแห่งการเริ่มต้น ป่าหุ่นเชิด อาณาจักรโลหะ เมืองใต้ดิน แล้วก็จุดสูงสุดของฝันร้าย ก็จะ drop พลังการปกครอง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ พวงกุญแจแบบเรียบๆ ตัวนี้จะได้จากการวิ่งป่านะครับ ของ Spiral Mountain เนาะ ก็คือการตีบอสประจำ map นั้นๆ ถ้าเราตีบอสอย่างเช่นเมกาซีดามอน สกอร์เปียนมอน เชลมอน หรือโอคุวากามอนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ drop พวงกุญแจแบบเรียบๆนี้แน่นอนครับ เมื่อมี2อย่างนี้แล้วก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับ เมื่อแลกปุ๊บและกดใช้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Spiral Keyring Level 1 ถ้าใครไม่อยากไปแลกก็ลองมาหาซื้อในร้านค้าได้นะครับ พิมพ์คำว่าที่เก็บ มันก็จะขึ้นเนี่ยที่เก็บ Level 1 มีขายอยู่นะ นี่ไงเห็นปะ ก็ลองดูครับใช้เงินแก้ปัญหาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ โอเคครับ เมื่อเราได้Spiral Keyring Level 1 มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องเลือกในหัวข้อที่ 2 ตรงนี้เนาะ ที่เก็บ Keyring ใช้ Spiral Keyring นะครับ มันจะมีตั้งแต่ Level 1 ถึง Level Max แต่ผมจะแนะนำว่าทำถึงแค่ Level 7 ก็พอ ไม่ต้องทำถึง Level Max ทำถึง Level 7 เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเลือกสายของ Spiral Keyring ต่อไปได้นะครับ เลเวล1ก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้ Spiral Keyring เลเวล1กับพลังแห่งการปกครองง่ายๆ นะครับเลเวล2อาจจะมีความยุ่งยากขึ้นมา นั่นก็คือมันจะเพิ่มพลังแห่งความหวาดกลัวเมทัลซีดามอนเข้าไปด้วย ซึ่งตัวนี้จะหาได้จากการวิ่งทัวร์ป่า Spiral Mountain นะครับก็คือเราจะวิ่งกันใน map ของป่าแห่งการเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปให้ดูนะ เดี๋ยวเดินไปทุก map เลยนะครับที่มีทัวร์นะครับ มาดูกันต่อนะ เลเวล2ใช้ พลังแห่งความหวาดกลัวเมทัลซีดามอนนะครับเลเวล3ก็ใช้เหมือนกัน เลเวล4ก็ใช้นะครับเพราะฉะนั้น การทำเลเวล1ถึงเลเวล4เนี่ย เราก็จะวิ่งทัวร์ของป่าแห่งการเริ่มต้นเนาะ มันจะตีบอส4ตัวก็คือเมทัลซีดามอนสกอร์เปียนมอนเชลมอนแล้วก็โอคุวากามอนนะครับก็จะ drop แต่ มีคำว่าแต่นะ แต่ถ้าขึ้นเป็นเลเวล5แล้วนะครับมันก็จะมี เรื่องยุ่งยากเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือพลังแห่งความชั่วร้ายเมทัลซีดามอน จำได้ไหมอันนี้พลังแห่งความหวาดกลัวได้จากการวิ่งทัวร์ตีบอสตาม map แต่พลังแห่งความชั่วร้ายเราจะต้องลงดันเมทัลซีดามอนครับ ที่ป่าแห่งการเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ ตั้งแต่เลเวล5 6 7ก็จะต้องใช้ของจาก dungeon นะครับ มันเป็นดันที่ค่อนข้างยาก ก็พาเพื่อนไปลงแล้วกันผมก็ยังไม่ผ่านเลยนะ เดี๋ยวต้องรวมตี้ไป โอเคครับเมื่อเราทำถึงเลเวล7แล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาอีกหนึ่งหัวข้อเป็นที่เก็บ keyring ใช้ Spiral Keyring เลเวล7ตัวนี้จะเป็นการเลือกสายแล้วนะครับว่าเราจะทำ Spiral Keyring ของสายไหน โดยปกติแล้วทุกๆคนจะเลือกทำเพียงแค่1สายเท่านั้น เพราะว่าถ้าทำมากกว่านี้มันจะเปลือง ก็ลองดูว่าดิจิมอนของเราเนี่ยมันเป็นสายไหนนะ ก็มีทั้ง WG J T M E ก็ว่ากันไป VB อย่างเงี้ยอย่างของผมเนี่ยผมจะทำ VB นะครับ ก็ถ้าเรามี Spiral Keyring Level 7 กับพลังแห่งการปกครองก็แลกไปได้เลย เมื่อแลกสายที่เราต้องการแล้วนะครับก็เลื่อนลงมา มันจะมีให้เราเลือก อย่างเช่นถ้าเราเลือก WG เหมือนเดิมครับก็จะมีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล Max อันนี้ก็ทำถึงเลเวล Max เลยนะครับ เลเวล1ก็ใช้ Spiral Keyring WG Level 1 ที่เราแลกไปเมื่อสักครู่นะครับที่ผมชี้ให้ดูนะ กับพลังแห่งการปกครองครับง่ายๆ แต่พอเป็นเลเวล2ก็สิ มันจะใช้ของจากการทัวร์อีกแล้ว นั่นคือ ถ้าเป็น WG นะ จะใช้พลังแห่งความหวาดกลัวของพินอคคิมอน อันนี้จะต้องลงทัวร์ของป่าหุ่นเชิด นะครับ มันก็จะต้องไปตีในส่วนของกาบีมอน เมทัลการูดูมอน แล้วก็เมทัลเอเทมอนเนาะ เลเวล3เหมือนเดิม พลังความหวาดกลัว เลเวล4ก็เหมือนกันครับ จำไว้เลยนะ สไปรอลคีริง 1-4 เนี่ยจะใช้ ขออภัยครับ <laughs> พูดไม่ค่อยชัด เลเวล 1-4 เนี่ยจะใช้ของการวิ่งทัวร์ของ map นั้นๆนะครับ WG จะเป็น map ป่าหุ่นเชิด แต่เลเวล 5 ขึ้นไป จะมีพลังแห่งความชั่วร้ายพินอคคิมอน อันนี้จะต้องลง dungeon ของพินอคคิมอนที่ป่าหุ่นเชิดเนาะ จำได้ไหมว่าเราทำสไปรอลคีริงธรรมดา มันลงดันของเมทัลซีดามอน แต่พอมันมีการเลือกสายแล้วนะครับ สาย WG เนี่ยจะลงของพินอคคิมอน ก็ลองดูครับ อันนี้ก็พินอคคิมอน แล้วถ้า ME ล่ะ ถ้าเราทำสาย ME นะครับ มันจะใช้พลังแห่งความหวาดกลัวของมุกเกนรามอน ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยน map ไปใน map อาณาจักรโลหะแล้วนะครับ ก็จะตี 2 ตัวเนาะเมกาดามอนกับกิกาดามอน ถ้าทำผ่านถึงเลเวล 5 แล้วนะครับ มันจะใช้พลังแห่งความชั่วร้ายของมุกเกนรามอน ตรงนี้ก็จะต้องลงดันของมุกเกนรามอนที่เมืองใต้ดินเนาะ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูครับไม่ต้องห่วงนะ โอเคมาดู VB ของผมมั่ง ผมจะทำ VB นะ VB ก็จะใช้พลังแห่งความหวาดกลัวของ PM มอน อันนี้จะอยู่ map จุดสูงสุดของฝันร้ายนะครับ ถ้าทำถึงเลเวล 5 แล้วก็จะใช้พลังแห่งความชั่วร้ายของ PM มอน อันนี้ก็จะต้องลงดันตัวตลกของ PM มอนนะ ซึ่งเป็นดันที่ยากมาก ต้องมีคนแบกแน่นอน 100% นะครับ แต่ถ้าใครทำในส่วนของ DA ตัว DA จะไม่เหมือนของชาวบ้าน ตัว DA จะใช้พลังแห่งความหวาดกลัวของอโพคาลิมอน ซึ่ง แผนที่ของอโพคาลิมอนเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห่งความว่างเปล่า มันจะไม่มีทัวร์ แต่ว่าเราสามารถเอาของไปแลกได้ ให้เรามากดที่ผลิตสไปรอลคีริงตรงนี้ครับ เลือกที่พลังแห่งความหวาดกลัวอโพคาลิมอน เราสามารถเอาพลังแห่งความหวาดกลัวของเมทัลซีดามอน พีนอคคิมอน มุกเกนดามอน และเปียมอน 4 อันนี้มาแลกเป็นพลังแห่งความหวาดกลัวของอโพคาลิมอน ใครจะทำ DA อ่ะต้องคิดดีๆเลยนะ เพราะว่าจะต้องวิ่งทัวร์ถึง4 map นะครับ เพื่อเอามาแลกเป็นพลังงานแห่งความหวาดกลัวของอโพคาลิมอน บอกเลยว่างานช้างมากนะครับตั้งแต่เลเวล2เลเวล3เลเวล4ถ้าเป็นเลเวล5ก็จะเป็นพลังแห่งความชั่วร้ายอโพคาลิมอน อันนี้ก็จะลงดัน ที่พื้นที่แห่งความว่างเปล่า มา ในเมื่อพูดมาหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม Spiral Keyring ให้ดูนะครับ ผมติดอยู่ที่เลเวล4มา 4 รอบแล้ว ถึงเวลาที่ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปเลเวล5ก็มาเลือกที่ Spiral Keyring นะครับ ตรงนี้นะ ดูครับ เรามีถึงเลเวล4ใช่ไหม ตอนนี้เราขาดพลังแห่งการปกครองอยู่นะครับ มันต้องใช้1,100 1,160 ผมมีไม่พอ ผมจะแลก ตรงนี้เราสามารถกดที่พลังแห่งการปกครองได้ มันมีให้แลกโดยการใช้ข้อมูลที่กองแล้ว ข้อมูลที่กองแล้วเนี่ยจะได้จากการทำ quest ใน map Spiral Mountain ทุก quest นะครับ จะ drop ตัวนี้มา ข้อมูลที่กองแล้ว 1 อันจะแลกพลังงานแห่งการปกครองได้ 15 อันนะครับ เมื่อกี้นี้เหมือนจะขาดอยู่ประมาณสัก 500-600 นะ ก็เดี๋ยวผมลองแลกไปสัก 50 จะพอไหมวะ ลองแลกดูก่อนนะครับ ได้ 750 อัน พอนะ ผมว่าพอว่ะ นี่พอครับโลของเก่าเป็น 1,300 เมื่อมีของพอแล้วก็ผลิตเลย เพื่อนๆครับ เมื่อเราแลกมาแล้วเราจะได้กล่องนี้มาครับ ที่เก็บ Spiral Keyring Level 4 ต้องบอกก่อนนะ ถ้าเราดวงดีเปิดแล้วได้เลเวล 5 ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าดวงไม่ดีเปิดแล้วได้เลเวล 4 เหมือนเดิม เราก็ต้องไปหาของมาแลกเปลี่ยนมา craft ใหม่ แล้วก็ต้องมาเปิดใหม่จนกว่ามันจะขึ้นไปที่เลเวล 5 มันมีโอกาสที่จะได้อันเดิมด้วยนะ มาครับ ผมติดเลเวล 4 มา 4 ครั้งแล้วนะครับ โอเค เราจะกดเลยนะ one two จังโก้ฮึบ โอ้โห เลเวล 5 ครับ ในที่สุดผมก็ก้าวข้ามขีดจำกัดขึ้นไปเลเวล 5 แล้ว โอ้โห น้ำตาจะไหล ติดเลเวล 4 มา 4 รอบครับ พออัดคลิปปุ๊บขึ้นเลเวล 5 เลย เห็นไหมโอเค โอ้ สุดยอด แล้วเรามาดูครับว่าเลเวล 5 มันต้องใช้อะไรเพิ่มไหม อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เลเวล 5 เนี่ย มันจะต้องใช้พลังแห่งความหวาดกลัว ไม่ใช่ความหวาดกลัวสิ พลังแห่งความชั่วร้ายเมทัลซีดามอน ก็คือต้องลง dungeon เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องหาเพื่อนๆไปลง dungeon เนาะ เพื่อเก็บพลังแห่งความชั่วร้ายนะครับ โอเค ส่วนพลังแห่งการปกครองเราก็เก็บใหม่ครับ รอบนี้ใช้ 1,400 เลยเว้ย เอาละ โอเคแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ โชคดีเหลือเกิน กดใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการวิ่งทัวร์ป่าของ Spiral Mountain ผมจะไปให้ดูทั้ง 4 แมปเลยนะครับ เก็บของก่อน เริ่มแรกนะครับเราจะไปป่าแห่งการเริ่มต้นเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะไปให้ใกล้กับจุดที่ บอสเกิดให้เราไปป่าหุ่นเชิดก่อนนะครับ แล้วเดินย้อนกลับมานะ เมื่อมาถึงป่าหุ่นเชิดแล้วให้เราหันหลังครับแล้วก็เดินย้อนเข้าวาร์ปไปเลยนะครับเพื่อกลับไปที่ป่าแห่งการเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะไล่ทัวร์นะครับ ที่ป่าแห่งการเริ่มต้นก่อนนะ มันจะมีให้ตีบอส4ตัวนะครับก็คือเมกาซีดามอน สกอร์เปียนมอนเชลมอนแล้วก็โอคุวากามอนตามนี้เลยนะครับ นี่4ตัวนี้นะ มีคนตีทัวร์ไปแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับให้เราหันหลังมานิดนึง จะเห็นเหล่าเด็กที่ถูกรับเลือกยืนอยู่นะครับให้เข้าไปคุยกับไทจินะครับ ตรงนี้คือการลง dungeon เมทัลซีดามอน เมื่อกดเข้ามาคุยจะมีให้เรารับบัตรซึ่งผมรับไปแล้ว บัตรจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครต้องการพลังความชั่วร้ายของเมทัลซีดามอน ก็ต้องลงดันนะครับ ซึ่ง ตัวบอสตัวนี้นะครับมันตีแรงมาก ต้องพาเพื่อนลงไปด้วยนะ เมื่อชนะแล้วก็รับไปเลย นะครับ ตรงนี้เป็น dungeon นะ ส่วนทัวร์จะเริ่มจากเมกาซีดามอน ก็ให้เราเดินมาทางนี้ครับ เป็นจุดเริ่มต้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อย่าไปตีมันนะ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตรงชายหาดตรงนี้นะ นี่คือจุดเกิดของเมกาซีดามอน นะครับพอมันเกิดปุ๊บตัวแดงๆก็ตีมันได้เลยเนาะพอตีเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยมาทางนี้ครับ ตัวต่อไปคือสกอร์เปียนมอน แมงป่องนะครับ ให้มาตรงเด็กที่ถูกรับเลือก หันมาด้านนี้ครับ นี่ สกอร์เปียนมอนจะเกิดตรงนี้ เมื่อตีตายแล้วก็ให้เราไปทางซ้ายครับ ไปเกือบสุดเลย ก็จะเป็นที่เกิดของเชลมอน ระวังนิดนึงนะครับมันจะมีเชลมอน ที่เป็น quest ธรรมดาอยู่เนาะ อันนั้นไม่ใช่ มันเกิดใกล้ๆกัน เนี่ยเชลมอนตัวนี้ไม่ใช่นะ เชลมอนที่เป็นบอสจะเกิดตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย บอส3ตัวนะเมกาซีดามอนสกอร์เปียนมอนแล้วก็เชลมอน จะเกิดในส่วนของชายฝั่ง นะครับ เห็นที่เมาส์ผมใช่ไหม แล้วโอคุบากามอนอยู่ตรงไหน โอคุบากามอนต้องไปด้านบนนะครับ มันอยู่บนเขาให้คุยกับไทจิ ย้ายขึ้นมาเลย ตอนนี้เราย้ายมาบนเขาแล้ว นะครับ ไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ถึงครับ ในบรรดาบอส4ตัวครับโอคุวากามอนเลือดเยอะสุดถึกมาก skill ก็แรงระวังด้วย โอคุวากามอนเกิดตรงนี้ครับ นี่เลย เขาจะไล่จาก เมกาซีดามอนสกอร์เปียนมอนเชลมอนแล้วก็มาโอคุวากามอน ตีครบ4ตัว นะครับ ก็จบแล้วสำหรับทัวร์ของป่าแห่งการเริ่มต้น อย่าลืมลง dungeon กันด้วยนะครับ dungeon ก็อยู่ตรง warp เนี่ย warp ใกล้ๆ warp ป่าหุ่นเชิด เอาละเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะครับที่ต่อไปก็คือป่าหุ่นเชิด warp ไปเลย เฮ้ยค้างปะเนี่ย อ๋อไม่ค้างตกใจหมดเลย ตอนนี้เรามาป่าหุ่นเชิดแล้วนะครับป่าหุ่นเชิดจะมีบอส3ตัว ได้แก่ กาบิมอน เมทัลการูรูมอน แล้วก็เมทัลเอเทมอน เฮ้ย เมทัลการูรูมอนกับเมทัลเอเทมอนยังเกิดอยู่ โอเคเราจะได้เห็นของจริงกันนะครับ ไปครับ ดูแผนที่นะ เนี่ย ไปเลยครับตรงยาวๆ เราต้องไปให้ถึงทะเลสาบ เห็นทะเลสาบไหม ข้างหน้าครับ เราจะเจอกับจูเลมอน ถ้าเราเจอจูเลมอนเราจะเจอทะเลสาบ นี่ไงเห็นไหม ให้เราแบบเลี้ยวซ้ายนะครับ เลาะทะเลสาบ เราจะเจอกับบอสตัวแรกก็คือกาบิมอน อาจจะเคลื่อนไหวช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเซิร์ฟไทยเวลาขี่ดิจิมอน มันช้าครับ เซิร์ฟอื่นเขาเร็วหมดแล้ว นะครับ โอเคกาบิมอนจะเกิดแถวๆนี้นะครับ ไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่นะเป็นลูกสมุน เนี่ยเกิดแถวๆนี้แหละครับ พอตีกาบิมอนเสร็จก็ให้เราเลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ เราจะเจอกับเมทัลการูรูมอน ไหนวะนี่ไง นี่ มันมีสองตัวนะ น่าจะเป็นตัวซ้ายตัวใหญ่นะครับ พลังแห่งมิตรภาพ นะ จุดนี้เลยนะครับ ใช่นี่แหละตัวนี้แหละ ถ้าใครจะมาวิ่งทัวร์ของป่าหุ่นเชิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราไปทางนี้ เราจะไปหาเมทัลเอเทมอน พอตีเมทัลการูรูมอนเสร็จให้เดินขึ้นมาตรงนี้เลยครับ จะเจอถิ่นของวูดมอนเลี้ยวขวา นี่เจอแล้วเมทัลเอเทมอน ข้างหน้าเลยครับ ประมาณนี้ map นี้มีบอส3ตัว เดี๋ยวเราจะไปดู dungeon นะครับของพีนอคคิมอน dungeon นะครับดูแผนที่ด้านซ้าย ไปตรงจุดที่มีเครื่องหมายตกใจตรงนั้นจะเป็นบ้านของพีนอคคิมอน มันจะมี dungeon อยู่นะ ไม่มีใครมาตีเลยเว้ย ส่วนใหญ่คนจะตีเมทัลซีดามอน เพราะว่าต้องทำคีริงขั้นต้นก่อน แล้วพอแบบทำถึงเลเวล7ปุ๊บก็มาเลือกสาย ทีนี้อาจจะต้องแบบไปวิ่งทัวร์อื่นด้วย นี่คือบ้านของพินอคคิมอนนะครับ มาคุยกับไทจิคนเดิม เหมือนเดิมครับเมื่อคุยแล้วจะมีให้รับบัตร บัตรก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน ชื่อว่าบ้านตุ๊กตา ส่วน dungeon ก็เป็นประมาณนี้ เข้าไปตีนะครับก็จะเจอพินอคคิมอนตัวเดียว ตีชนะแล้วก็จะได้รับพลังแห่งความชั่วร้ายพินอคคิมอน แค่นี้เองครับ ต่อไปจะเป็น อาณาจักรโลหะ ซึ่งแบบนี้ง่าย มีบอส2ตัว คือเมกาดามอนกับกีกาดามอน โคตรง่ายผมบอกเลย แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือเมืองใต้ดิน อันนี้ต้องทำ quest ไหมถึงนะ เมืองใต้ดินเนี่ยจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นบอสทัวร์นะ ชื่อว่าวารุมอนไซเอมอน map นี้บอสเกิดตรงกลางอนุสาวรีย์เลยนะครับ เห็นไหม2ตัวเลย โคตรง่าย เลี้ยวซ้ายมา ใครจำทางไม่ได้เปิด minimap กดตัว N นะครับ ผมชอบหลงทาง เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ โอเค เลี้ยวนี้นะครับ บอสเกิด2ตัวนะ โอ้โห เกิดหมดเลยเว้ย ไม่มีใครมาตีเลย ไหนดูสิ นี่ไง เห็นปะ2ตัวนี้ครับ เมกาดามอนกับกีกาดามอน จบนะครับ เสร็จแล้วให้เราเดินกลับมา เราจะไปเมืองใต้ดิน เมืองใต้ดินต้องทำ quest หลักไหมถึง ไม่งั้นจะไปไม่ได้ เมืองใต้ดินก็เดินกลับมาทางเดิมเลย ผมถึงแนะนำว่าถ้าใครจะทำ Spiral Keyring อ่ะ ควรจะผ่าน quest Spiral Mountain จนจบนะจบไปถึงอโพคาลิมอนอ่ะ ให้เราได้ฉายาโลกใหม่เหมือนที่ผมได้อ่ะ มันจะสบาย ตรงนี้เป็นทางเข้าเมืองใต้ดินครับ เซิร์ฟมันหน่วงๆนะ โอเค กลัวมันจะค้างครับเพราะว่ามันปิดปรับปรุงฉุกเฉินไป เดินมาครับ วารุมอนไซเอมอนเกิดอยู่ นี่เลยข้างหน้า เห็นไหม เนี่ยแหละตัวนี้เลย บอสอีกตัวหนึ่งนะครับวารุมอนไซเอมอน เท่ากับว่า อาณาจักรโลหะจะมีบอส2ตัวเมืองใต้ดินจะมีตัวหนึ่งรวมเป็น3เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู dungeon ของมุเกนรามอน ก็ให้เดินมาทางนี้ คุยกับนูเมมอนครับเพื่อย้าย สถานที่มาโผล่ด้านบน dungeon จะอยู่ใกล้ๆกับที่ตีมุเกนนะครับ ถ้าใครมาเก็บเลเวลที่มุเกนบ่อยก็จะเจอ ห้องมุเกนเลยเนี่ยห้องนี้เลย ให้คุยกับไทจิครับ ก็จะรับบัตรมา บัตรก็จะเป็น อันนี้ครับ แล้วก็ดูหน้าต่าง dungeon นะครับแต่ว่าดันนี้จะมีบอส2ตัว นะครับถ้าเข้าไปแล้วนะเราจะเจอกับวารุมอนไซเอมอนก่อน1ตัว พอตีเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงค่อยเจอมุเกนรามอน เมื่อชนะแล้วเราก็จะได้พลังแห่งความชั่วร้ายมุเกนรามอนมานะครับ จบ ต่อไปจะเหลือจุดสูงสุดของฝันร้ายแต่ผมแนะนำว่าให้เรา เดินทางไปที่พื้นที่แห่งความว่างเปล่าก่อน แล้วเราค่อยเดินย้อนกลับมา มันจะใกล้กับจุดเกิดทัวร์ อันนี้เป็นทริคเลย และตรงนี้คือพื้นที่ความว่างเปล่านะครับจะมีอโพคาลิมอน และมันก็จะมีดันอาโพตรงนี้ด้วย กดรับไปนะครับก็จะมีบัตร ซึ่งผมรับไปแล้ว หน้าต่าง dungeon จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราตีชนะแล้วนะครับก็จะได้พลังแห่งความชั่วร้ายอโพคาลิมอน กับความมืดที่ปิดผนึกมานะครับพอตีเสร็จเดินย้อนกลับมา เราก็จะเข้าจุดสูงสุดของฝันร้าย เฮ้ยค้างไว้เนี่ย ผมกลัวค้างมากเลย ไอ้หนู ไม่ค้าง เมื่อมาแล้วนะครับให้คุยกับไทจิเราจะเจอดันตัวตลกของปีเอมอน รับบัตรให้เรียบร้อยครับ ดูหน้าต่าง dungeon นะครับ อันนี้ก็คือเข้าไปตีปีเอมอนเลยเนาะโหดมาก ต้องมีคนแบกนะ ตีชนะแล้วจะได้พลังแห่งความชั่วร้ายปีเอมอนมา ส่วนทัวร์จะมี เลดี้เดบิมอนกับอีวิมอน มี2ตัวนะ เกิดตรงนี้ครับ ใครทำ VB อ่ะใครทำ VB ต้องมาวิ่งทัวร์ จุดสูงสุดของฝันร้าย อีวิมอนเกิดตรงนี้เลย ตรงที่ผมยืน ส่วน Lady Devimon ก็เดินมาอีกหน่อย จริงๆอันนี้ผมลงบ่อยนะ เพราะว่าผมต้องทำ VB Lady Devimon เกิดตรงนี้ครับซอกนี้เลย นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการวิ่งทัวร์ของป่า Spiral Mountain ทั้ง4 map ได้แก่ ป่าแห่งการเริ่มต้น ป่าหุ่นเชิด อาณาจักรโลหะ รวมกับเมืองใต้ดินด้วย แล้วก็จุดสูงสุดของฝันร้าย แต่มีทั้งหมด5 dungeon 5 dungeon นี่คือรวมของพื้นที่ความว่างเปล่าไปด้วย ใครทำ Spiral Clearing สายไหนก็ตาม ก็ลองมาวิ่งทัวร์ดูนะครับ มันอาจจะทำนานหน่อย แต่ว่ามันคุ้มค่าแน่นอน โอเคไหม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย